สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม งวดประจำวันที่ 12 กันยายน 2565 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผม ของงวดประจำวันที่ 9 นะครับผม สำหรับวันที่ 9 นะครับผมแอดมินให้ เด่นอยู่ที่ 8 นะครับผมสำหรับ 8 ไม่มานะครับผม 8 ไม่มา 5 ก็ไม่มานะครับผม เลขที่ออกนะครับผม 614 964 นะครับผม สำหรับ 61 นะครับผมเป็นล่างนะครับผมชุด 6 ตัวนะครับผม แอดมินก็มีอยู่นะครับ 61 แล้วก็ 49 เป็นล่างชุด 4 ตัวนะครับผม แล้วก็ 64 964 แอดมินก็มี 64 อยู่นะครับผม ก็เน้นให้อยู่นะครับผม สำหรับ 3 ตัวนะครับผมก็เข้าโต๊ดนะครับผมแอดมินมี 469 นะครับผมออก 964 ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 12 นะครับผม สำหรับวันที่ 12 นะครับผมสำหรับเลขในตารางนะครับผมจะมี 4 6 3 9 2 5 นะครับผม แอดมินจับได้อยู่ที่ 4 นะครับผม เม็ดเดียวนะครับผม วิ่งรูด 3 กับ 6 ถ้าชอบค่อยตามนะครับผม สำหรับ 4 นะครับผม มี 40 42 43 แล้วก็ 45 นะครับผม สำหรับ3นะครับผม31 32 35 36กับ39นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม สำหรับ6นะครับผม61 62 65และก็69นะครับผม สำหรับกันนะครับผมแอดมินจะเน้นให้อีกทีหนึ่งนะครับผม มี47 30 68นะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลนะครับผม มี44 33และก็66สำหรับชุด3ตัวนะครับผม845แอดมินจะจับในตารางนะครับผม1คู่นะครับผมคือ925 968 835 และก็436นะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผม สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผมงวดประจำวันที่12นะครับผมกันยายน 2565 นะครับผม เป็นสูตรเลขลับสายด่วนนะครับผมแอดมินให้เด่นอยู่ที่4นะครับผมเม็ดเดียวคือ4นะครับผมวิ่งรูด3กับ6สำหรับ4นะครับผม43 45 42ก็ต้องรองนะครับผม สำหรับ3นะครับผม มี36 39 35สำหรับ32ก็ต้องรองนะครับผม สำหรับ6จะมี65 69 62ก็ต้องรองนะครับผม สำหรับตัวกันนะครับผมชอบค่อยตามนะครับผม เบิ้ล44 66สำหรับ3ตัวนะครับผม845 925และก็436 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ